โอเค มาครับ คลิปนี้เราอยู่กับรายการโน้ตบุ๊กรุ่นนี้อัปเกรดอะไรได้บ้าง อี พี ที่ สิบสอง ใน อี พี ที่ สิบสอง นี้อยู่กับโน้ตบุ๊ค ASUS M ห้าศูนย์เก้า บี เอ บี อาร์ ศูนย์หนึ่งหก ที มาดูกันที่สเปคเดิมๆของเขากันครับ ซี พี ยู ที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็น เอ เอ็ม ดี เอ สี่ เก้าหนึ่งสองห้า ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ up to สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ แรมที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับ ให้มา สี่ กิก เป็นตัว on board นะครับ ไม่สามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้ แต่ว่าสามารถอัปเกรดเข้าไปได้ ในส่วนของการ์ดจอนะครับ จะเป็นการ์ดจอ on board ไม่มีการ์ดจอแยกมาให้ ก็คือมากับตัว ซี พี ยู เลยนะครับผมเป็นตัว เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ สาม Graphics ความเร็วของการ์ดจอที่มากับเครื่องนี่ครับ จะเอาแรมเครื่องมาใช้อยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง เมกนี่ ตรงนี้ที่ผมเปิดสเปคให้ดูนะครับ เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ สาม Graphics ห้าร้อยสิบสอง เมก ในส่วนของ Storage นะครับ ให้มา หนึ่ง เทราไบต์ ห้าพันสี่ร้อย รอบ นี่ก็คือสเปคคร่าวๆนะครับ พื้นฐานที่มากับเครื่องเดิมๆเลย ยังไม่ได้อัปเกรดอะไร แต่ว่าที่เพื่อนๆเห็น แรม แปด กิก ตรงนี้นะครับ เป็นเครื่องที่ผมอัปเกรดไปแล้ว ก็เลยเป็น แปด กิก นะครับ เพิ่มอีก สี่ กิก จะสังเกตเห็น เจ็ดจุดสี่ห้า ตรงนี้ก็คือส่วนที่เหลือที่มันไม่เต็ม แปด กิก เนี่ยจะถูกแบ่งไปใช้กับการ์ดจอ on board ของเขานั่นเอง เวลาเช็คก็สามารถเช็คดูตรงนี้ได้ จะได้เข้าใจด้วยว่าแรมที่มันหายไปส่วนหนึ่งเนี่ยมันหายไปไหน สังเกตเลยเครื่องที่ไม่มีการ์ดจอแยกจะถูกแบ่งแรมเครื่องไปใช้ด้วย โอเค สเปคของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ เนื่องจากสเปคก็อยู่ระดับเริ่มต้นนะครับสำหรับเอาไปทำงานเอกสารดูหนังฟังเพลงเบื้องต้นแต่งภาพนิดหน่อยก็สามารถที่จะทำได้สำหรับสเปคนี้ แต่เมื่อใช้ไปสักระยะหนึ่งแล้วเริ่มรู้สึกหน่วงรู้สึกช้า เพราะว่าซอฟต์แวร์อัปเกรดขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าสเปคเครื่องนี่ก็ยังเป็นตัวเก่าอยู่ แรมก็ให้มาแค่ สี่ กิกเอง ก็ต้องมองหาการอัปเกรดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าโน้ตบุ๊กรุ่นนี้อัปเกรดอะไรได้บ้าง มาดูในส่วนของด้านหลังเครื่องของเขากันก่อนนะครับ เพื่อนๆจะได้ดูประกอบไปด้วยว่าตรงกับรุ่นของเพื่อนๆจริงๆ ด้านหลังเขาก็จะมีประมาณนี้ มีสติ๊กเกอร์รายละเอียดบอกประมาณนี้นะครับ ซูมเข้ามาให้เห็นใกล้ๆกันเลยนะครับ ในส่วนของโมเดล โมเดลของเขาก็จะเขียนบอกชัดเจนครับ เอ็ม ห้าศูนย์เก้า บี ส่วนโมเดลเต็มๆเนี่ยที่ผมอ่านไปตอนเริ่มต้นคลิปเนี่ยก็จะเป็น เอ็ม ห้าศูนย์เก้า บี เอ บี อาร์ ศูนย์หนึ่งหก ที มีสติกเกอร์ Windows แท้มาให้ด้วยนะครับ มาดูในส่วนของแบตเตอรี่ของเขากันก่อนครับผม รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้ เป็นทรงสี่เหลี่ยม แล้วก็มีปลั๊กตรงนี้อยู่นะครับ ไปดูในส่วนของโมเดล ก็จะเป็น บี สอง หนึ่ง เอ็น หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง สามารถเอารหัสนี้ไปให้ร้านขายแบตดูได้ หรือว่าแจ้งช่างได้ในกรณีที่ต้องการที่จะเปลี่ยนแบต เพราะว่าแบตเสื่อมแบตบวม อันนี้บอกเอาไว้ มาดูในส่วนของปลั๊กของเขากันก่อนครับ ก่อนที่จะทำการอัปเกรดใดๆเนี่ย ไหนๆก็แกะเครื่องออกมาแล้วเนี่ย ผมแนะนำให้ถอดปลั๊กแบตเตอรี่ออกก่อน ทุกครั้งไม่ว่ารุ่นไหนๆ ผมจะบอกทุกคลิป โดยขั้วแบตของ ASUS เนี่ยจะแกะง่ายมากนะครับ ก็จะมีแผ่นเหล็กตรงนี้อยู่ ก็คือดันไปด้านหลัง ดันนิดเดียวนะครับ ให้พอพ้นจากตัวปลั๊กตรงนี้สีขาวๆตรงนี้นะครับ ดันถอยหลังแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ ไม่ต้องถอยหลังไม่แต่อย่างใดนะครับ ถอยหลังแค่ข้างบน และส่วนของปลั๊กเนี่ยให้ดึงขึ้นนะครับ จะมี เขี้ยวอยู่ตรงนี้สองอันเนี่ยให้เราดันขึ้นตรงๆนะครับเพื่อเป็นการตัดกระแสไฟนะครับ save ไว้ก่อนดีกว่ามีการช็อตมาทีหลังก็จะทำให้เสียหายและก็เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับ มาดูในส่วนของด้านในของเขากันครับเมื่อแกะฝาลังออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เพื่อนๆที่ยังไม่เคยอัปเกรดหรือว่าเคยแกะครั้งแรกเนี่ยใช้ตรงนี้จะโล่งๆอยู่แต่ว่าเขาจะมีสล็อตมาให้นะครับแรมก็จะเป็นสล็อตว่างอยู่หนึ่งสล็อตเพราะว่าแรมที่เขาให้มาเป็นแรม onboard แต่เนื่องด้วยโน้ตบุ๊กที่ผมเอามาทำเป็นตัวอย่างเนี่ยมันได้ทำการอัปเกรดไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าอัปเกรดอะไรได้บ้างแบตเตอรี่ผมพูดไปแล้วนะครับก็ถอดออกให้มันเรียบร้อยไปดูในส่วนของแรมกันก่อนครับในส่วนของแรมเนี่ยแน่นอนครับอัปเกรดได้เพราะว่าแรมเดิมของเขาเนี่ยให้มาแค่สี่กิกแต่ว่าเขามีให้แค่สล็อตเดียวนะนั่นก็หมายความว่าอาจจะอาจจะนะอันนี้ผมยังไม่เคยลองใส่ตัวสิบหกกิกก็คือใส่ได้สูงสุดสิบสองกิกนั่นก็หมายความว่าเราสามารถซื้อแปดกิกเนี่ยเป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ วัด สองพันสี่ร้อย เนี่ยมาใส่เพิ่มเติมเข้าไปได้อีกแปดกิกบวกกับสี่กิกเดิมของเครื่องก็จะเป็นสิบสองกิกนั่นเองโดยส่วนรวมแล้วโน้ตบุ๊กที่เป็นแรม onboard มาให้อยู่แล้วเนี่ยสี่กิกจะใส่ได้เพิ่มอีกสูงสุดก็เป็นตัวแปดกิกนะครับบวกกับของเดิมก็จะเป็นสิบสองกิกแต่ถ้าเอาสิบหกกิกเดี่ยวมาใส่เลยอันนี้ก็ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับว่าจะรับหรือไม่รับนะครับแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับถ้าเครื่องรับสิบหกกิกได้ก็จะเป็นยี่สิบกิกอันนี้คร่าวๆนะในส่วนของตัวสิบหกกิกแต่เนื่องด้วยตัว ซี พี ยู เป็นตัว เอ สี่ นะครับก็เป็นเป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานซะมากกว่านะครับดูหนังฟังเพลงเล่นเกมเล็กน้อยก็ใส่สักแปดกิกก็พอนะครับบวกกับของเดิมเป็นสิบสองกิกเหลือๆนะครับสำหรับทำงานพวกนี้ไม่ไม่ต้องใช้สเปคอะไรมากแต่ว่าก็จะทำให้รื่นขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับในส่วนของแรมมาดูในส่วนของ เอ็ม ดอท ทู slot กันครับในส่วนของ เอ็ม ดอท ทู slot เนี่ยเขาก็จะมีให้หนึ่งสล็อตนะครับซึ่งสล็อตตรงนี้รองรับ เอส เอส ดี ที่เป็น พี ซี ไอ อี เอ็น วี เอ็ม อี นะครับจะไม่รองรับ เอส เอส ดี ที่เป็น เอส เอส ดี SATA นะ SATA เอ็ม ดอท ทู อะครับก็สามารถที่จะซื้อมาใส่ได้ความเร็วก็เลือกเอาตามใจชอบความจุก็เลือกเอาตามใจชอบเลยทำไมผมถึงบอกแบบนี้ถ้าตามใจชอบก็คือตามงบประมาณของเพื่อนๆนะครับถ้าจะอัปเกรดเริ่มต้นผมแนะนำสักสองร้อยห้าสิบหกกิกกำลังดีนะครับก็เอามาเป็นไดซีแทนฮาร์ดดิสก์เดิมหรือถ้าใครมีงบหน่อยก็ใส่สักห้าร้อยกิกหรือจะเป็นหนึ่งเทราไบต์ก็ตามงบประมาณตามความต้องการการใช้งานที่อยากจะอัปเกรดของเครื่องนี้นะครับอันนี้เพื่อนๆไปตัดสินใจเอาว่าอยากจะใส่ความจุเท่าไหร่แต่ที่ผมบอกได้ตอนนี้คือเครื่องนี้รองรับเป็น เอส เอส ดี ที่เป็น เอ็น วี เอ็ม อี เอ็ม ดอท ทู นะครับก็สามารถที่จะซื้อมาใส่ได้ในส่วนของตรงนี้แล้วก็อย่าลืมลง Windows ในส่วนของ เอส เอส ดี ที่เพิ่งเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับก็ลงใส่ตัว เอ็น วี เอ็ม อี เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู ตรงนี้ได้เลยตรงนี้ก็จะเป็น ได ซี ส่วนไอ้ ได ซี เดิมที่มันอยู่ในส่วนของ ฮาร์ดดิสก์เก่าเนี่ยก็เคลียร์ทิ้งซะถ้ามีข้อมูลก็ backup ให้เรียบร้อยนะครับเท่าที่ผมเจอมาเนี่ยโน้ตบุ๊กก็จะมีแบ่งสอง ได ซี ก็ดีหลักๆแต่ว่า ได ซี มันมี Windows อยู่เมื่อเราใส่ เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู เข้ามาแล้วเนี่ย ได ซี เดิมก็มันจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับในส่วนของ Windows ก็สามารถที่จะเก็บข้อมูลสำคัญไปไว้ที่ได D และได ซี เดิมที่มันมี Windows อยู่ก็สามารถที่จะลบ Windows ตรงนั้นทิ้งได้เลยนะครับเรามาใช้ ตรงนี้แทนเป็นได C ส่วนไดที่ลบไปแล้วก็เอามารวมกับได D ให้มันเป็นไดเดียว มันก็จะเป็นได D หนึ่งไดนะครับ งงไหมเอามารวมกับได D เพราะว่าเริ่มแรกเนี่ยเขาจะมีสองไดอันนี้แล้วแต่เครื่องนะ ผมเล่าให้ฟังว่าที่ผมเจอเนี่ยจะมีสองได C กับ D นี่แหละ เมื่อลบ C แล้วมันจะเหลือแค่ D ก็เอา C เนี่ยมารวมกับ D เดิมที่มันเหลือ มันก็จะเป็นหนึ่งไดแล้ว มันจะไม่เหลือสองไดแล้ว มันก็จะกลายเป็นลูกละไดแล้ว ลูกละไดก็คือ เอส เอส ดี ที่เป็น เอ็ม ดอท ทู หนึ่ง ลูก ฮาร์ดดิสก์ สองจุดห้า หนึ่ง ลูกนะครับ ก็จะเป็น C อยู่ตรงนี้ D อยู่ตรงนี้ เดิมเนี่ย C D อยู่ที่ลูกนี้ลูกเดียวเลย แล้วถ้าฮาร์ดดิสก์ไม่เสียเนี่ย เมื่อรวมไดเรียบร้อยเนี่ย ไดเนี่ยก็ยังไม่ต้องทิ้งก็ได้ครับ ประหยัดงบก็เอาไว้เก็บข้อมูลนะครับ ส่วนได C ก็เอามารัน Windows โปรแกรมต่างๆ ลงโปรแกรมอะไรต่างๆ ตรงนี้ก็จะทำให้เครื่องบูตเร็วขึ้น เปิดเครื่องเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าเราใส่ เอส เอส ดี แล้วก็เพิ่มแรมไปแล้ว ฮาร์ดดิสก์เดิมก็ยังเก็บไว้ใช้ได้ เอาไว้ทำหน้าที่แค่เก็บข้อมูลก็พอไม่ต้องไปลง Windows แล้วก็ทำให้เครื่องเร็วขึ้น หรือว่าถ้าใครมีงบประมาณนะครับ จัดไปเลย เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู สักหนึ่งเทราไบต์ แล้วก็ในส่วนของฮาร์ดดิสก์ตรงนี้จะเสียหรือไม่เสียก็แล้วแต่มีงบประมาณก็ถอดตรงนี้ออก สามารถที่จะซื้อ เอส เอส ดี ที่เป็นไซส์ สองจุดห้า มาใส่ได้ ถอดฮาร์ดดิสก์ออก แล้วก็เอา เอส เอส ดี สองจุดห้า มาใส่แทนที่ก็ได้เหมือนกัน เครื่องก็จะเป็น เอส เอส ดี ทั้งเครื่องเลย ก็จะทำให้เครื่องเร็วขึ้น ทำงานเอกสารดูหนังฟังเพลงแม้แต่เล่นเกมเล็กๆน้อยๆเบื้องต้นก็ยังสามารถที่จะทำได้ รวมถึงการตัดต่อเบื้องต้นย้ำนะครับ อันนี้เบื้องต้นตัดต่อไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโอ เบื้องต้นโปรแกรมไม่หนักมากก็ยังสามารถที่จะทำได้ ถ้าอัปเกรดทั้งหมดนะ เพิ่มแรมเปลี่ยนเป็น เอส เอส ดี ทั้งเครื่อง ทั้ง เอส เอส ดี ที่เป็น เอ็ม ดอท ทู และ เอส เอส ดี ที่เป็นไซส์ สองจุดห้า รับรองทำได้แน่นอน โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเกรดโน้ตบุ๊ก ASUS M ห้าศูนย์เก้า บี เอ บี อาร์ ศูนย์หนึ่งหก ที ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ